สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับคอนเทนต์เก่าๆ กับพวกเราชาว La Tech กันอีกครั้งแล้วนะครับ คราวที่แล้วพวกเราได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์หนึ่งเข้าให้ ซึ่งเขาได้บอกว่าอยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเตียงสุดเทพ จากเรื่อง Elysium ที่มันสามารถรักษาได้ทุกโรคของมนุษย์ ขอแค่เอนตัวลงไปนอนที่เตียงเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันของพวกเรามากๆ กับโรคโควิด -19 ในตอนนี้ และมันก็ทำให้พวกเราชวนคิดว่ามันจะเป็นจริงได้หรือเปล่านะ กับเจ้าเตียงสุดเทพนี้ และแน่นอนพวกเราก็ได้ไปรวบรวมข้อมูลมาให้แล้ว มาดูกันว่าเจ้าเตียงสุดเทพในหนังเรื่อง Elysium มันจะสามารถเป็นจริงได้หรือไม่ เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหา หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ของช่อง La Tech แล้วก็ฝากช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจกันสักนิดในการทำคอนเทนต์ต่อไปของพวกเรานะครับ โดยถ้าใครเคยดูภาพยนตร์เรื่อง Elysium ที่เข้าฉายในปี 2013 หรือก็คือเกือบ 10 ปีที่แล้ว อาจจะคุ้นๆกับอุปกรณ์หรือเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์ครับ นั่นก็คือเจ้า Med Bay นั่นเอง ชื่อเต็มๆของนวัตกรรมนี้ก็คือ Medical Bay ครับ อย่างที่เราเห็นหน้าตาของมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาล ที่ต่อเข้ากับเครื่องสแกนภาพ 3 มิติ หรือถ้าใครรู้จักกับเครื่อง CT สแกนที่โรงพยาบาลใช้ในการเอ็กซเรย์ร่างกายมนุษย์ออกมาเป็นภาพเอ็กซเรย์3มิติ เจ้า Med Bay มันก็หน้าตาแบบนั้นเด๊ะๆซึ่งคนที่ใช้งานเจ้า Med Bay ได้นั้นจำเป็นต้องมีข้อมูลของตนเอง ลงทะเบียนไว้กับระบบภายในภาพยนตร์เพื่อเปิดการใช้งาน ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะต้องเป็น citizen ของเมือง Elysium นั่นเอง วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับ แค่เอนกายลงไปบนเตียงของ Med Bay เจ้าเตียงอัจฉริยะมันก็จะตรวจสอบ วินิจฉัย และทำการรักษาโรคโดยอัตโนมัติ ที่น่าทึ่งก็คือ ไม่ว่าคนที่นอนลงไปบนเตียงนั้น จะป่วยเป็นอะไร มีสภาวะแบบไหน เจ้า Med Bay มันก็สามารถรักษาได้ทุกอย่าง ตั้งแต่ลบรอยตีนกา ยันการรักษามะเร็งระยะสุดท้าย ประชากรของ Elysium ก็ถึงเป็นอมตะกันมาโดยตลอดยังไงล่ะ ครั้นจะมีแต่ข้อดีมันก็ยังไงยังไงอยู่ครับ คนเขียนบทเขาก็เลยใส่ขีดจำกัดของ Med Bay ไว้อย่างหนึ่ง นั่นก็คือผู้ที่จะรักษาบน Med Bay ได้ ต้องไม่รับความเสียหายที่สมอง รวมถึงระบบประสาทส่วนกลางของร่างกายมากจนเกินไป ซึ่งส่วนนี้จะเป็น spoil นะครับ ใครที่ยังไม่ดูและอยากไปดูก็ข้ามไปได้เลย เอาล่ะ ผมจะพูดแล้วนะ ซึ่งนี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมในตอนสุดท้ายสไปเดอร์ไม่สามารถรักษาชีวิตของแม็กหรือว่าพระเอกของเราได้ หลังจากการ reboot ระบบของ Med Bay ได้นั่นเอง ตัวภาพยนตร์เองไม่ได้ระบุไว้นะครับว่า Med Bay มันมีวิทยาการอะไรที่ใช้ในการรักษา ไม่บอกแม้กระทั่งว่าเจ้าเตียงที่ว่านี้เนี่ยมันอาศัยพลังงานจากแหล่งไหนด้วยซ้ำสงสัยคนทำบทน่าจะขี้เกียจแต่งเรื่อง แต่จากที่เราเห็นกันในภาพยนตร์ก็พอบอกได้นะครับว่าไอ้เตียง Med Bay มันมีระบบที่คล้ายคลึงกับ AI ชนิดหนึ่งครับพูดให้ถูกต้องบอกว่ามันเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์อย่างหนึ่งจะดีกว่า เพราะมันไม่มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนอย่าง AI ในปัจจุบันนี้ มันจึงเป็นช่องว่างที่เหล่าโปรแกรมเมอร์รู้กันดีว่า ที่ใดมีโค้ดที่นั่นต้องมีบั๊กโดยในฉากแทบจะท้ายเรื่องเลยนั้น เราจะเห็นตัวละครสไปเดอร์แฮกเข้าไปในเครือข่ายของระบบ เพื่อเปลี่ยนแปลงค่าต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น โค้ดที่จำกัดการใช้เฉพาะพลเมือง Elysium และโค้ดอื่นๆ อีก 3-4 โค้ด เพื่อทำให้ชาวโลกทุกคนสามารถใช้งานเจ้า Med Bay นี้ได้ และในปัจจุบันมันมีอะไรที่ใกล้เคียงกับการเข้าถึง Med Bay แบบนี้บ้าง ในโลกความเป็นจริงของพวกเรา จากวันนั้นที่ภาพยนตร์เข้าโรงฉาย จนถึงวันนี้ที่เพื่อนๆมานั่งฟังพวกเราชาว La Tech พูดก็ปาไปเกือบ 10 ปีแล้วล่ะครับ แน่นอนว่าวิทยาการหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ มันได้ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนหลายๆฟังก์ชันของ MedBay ถูกคิดค้นขึ้นมาจริงๆแล้วล่ะครับ อย่างเช่นนวัตกรรมจากบอดิโอที่เหมือนกับการหยิบยกฟังก์ชันการวินิจฉัยของ MedBay มาใส่ไว้ในเครื่องครับ เจ้าบอดิโอเนี่ยมันสามารถวิเคราะห์สถานะของร่างกายได้ภายในเวลาไม่ถึง 10 นาที แน่นอนว่าการวิเคราะห์ด้วยเครื่องบอดิโอนั้น มันให้ผลลัพธ์ที่ลึกกว่าการใช้งานพวกสมาร์ทวอทช์อยู่แล้ว โดยคอนเซปต์ของมันเกิดจากนักวิทยาศาสตร์การกีฬาจากประเทศฝรั่งเศส ที่มีชื่อว่าแพทริกคูธาที่ณตอนนั้นดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าทีมวิเคราะห์สมรรถภาพของนักบอลทีมชาติ เขาได้พยายามหาหนทางในการติดตามและตรวจสอบเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาในด้านต่างๆ โดยเจ้าเครื่องบอดิโอนั้นมีหน้าตาคล้ายๆกับห้องถ่ายสติกเกอร์ เมื่อนักกีฬาเข้าไปใช้งาน เจ้าเครื่องนี้ก็จะมีการวิเคราะห์ร่างกายของนักกีฬาพร้อมกับคำแนะนำในการดูแลร่างกาย เพื่อป้องกันความเสียหายในการเกิดโรคต่างๆเบื้องต้น และระบบของมันก็ส่งต่อข้อมูลดังกล่าว ขึ้นไปยังเซิร์ฟเวอร์ เพื่อว่าวันหนึ่งนักกีฬาจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาทางการแพทย์ ตัวของแพทย์เองก็จะสามารถใช้ข้อมูลพวกนี้ในการวินิจฉัยได้ด้วย นอกจากในเรื่องของกีฬาแล้ว เจ้าเครื่องบอดิโอยังมุ่งเน้นไปในผู้ป่วยเบาหวานอีกด้วย โดยสาเหตุที่มุ่งเน้นโรคนี้ก็เพราะนวัตกรรมตัวนี้ถูกสร้างขึ้นจากพื้นฐานของคนในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือจะเรียกสั้นๆว่า UAE ก็ได้ครับ ซึ่งจากข้อมูลในปี 2020 ที่ผ่านมากว่า 32% ของประชากร ป่วยเป็นโรคเบาหวาน และอีกกว่า 73% ที่อยู่ในภาวะน้ำหนักเกินกว่าปกติ เจ้าเครื่องบอดิโอก็จะสามารถตรวจวัดค่าต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโรคเบาหวาน ผ่านวิธีที่เรียกว่า non-invasive หรือก็คือผู้ที่รับการตรวจจะไม่รู้สึกเจ็บตัวในขณะที่ตรวจแต่อย่างใดครับ แถมมันยังคอยวางแผนโภชนาการสำหรับผู้ป่วยกลุ่มดังกล่าวได้อีกด้วย นอกจากฟังก์ชันของการตรวจวินิจฉัยแล้ว อันที่ล้ำๆอย่างระบบ Tissue Reconstruction ที่เหมือนกับตอนที่ตัวร้ายโดนระเบิดอัดหน้ามา และพอเข้าเครื่อง MedBay นั้น มันก็สามารถซ่อมแซมได้ทันที ต้องอธิบายตรงนี้กันสักนิดนึงนะครับว่ากลไกในการรักษาบาดแผล มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อน และที่สำคัญมันจำเป็นต้องอาศัยเวลาในการฟื้นตัว พวกเราขอยกตัวอย่างให้ฟังแบบง่ายๆ เริ่มแรกเมื่อเราได้บาดแผลมา สิ่งแรกที่ร่างกายของเราจะทำนั้น ก็คือการหยุดการไหลของเลือดออกจากบาดแผล กลไกนี้เราเรียกมันว่า blood clotting แน่นอนว่าขั้นตอนนี้มันเกิดขึ้นรวดเร็ว แต่มันก็เป็นแค่การหยุดชั่วคราวเท่านั้น ดังนั้นร่างกายจึงทำให้เกิดสะเก็ดแผล ตรงบริเวณที่เป็นผล เพื่อเสริมความแข็งแรงของขั้นตอนแรก ให้สามารถห้ามเลือดได้นานยิ่งขึ้น ซึ่งในขณะเดียวกันนั้น เซลล์ของเราที่ใกล้เคียงกับบริเวณปากแผล ก็จะแบ่งตัว รวมถึงสร้างเสริมคอลลาเจนมากขึ้น เพื่อทดแทนส่วนที่ได้รับความเสียหาย เราเรียกมันว่าแผลเป็นนั่นเองครับ และอย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าแผลเป็นกว่ามันจะหายนั้นก็ใช้เวลานานมากๆ บางทีอาจจะไม่หายเลยก็เป็นได้ ที่นี้จากภาพยนตร์เราจะเห็นได้เลยว่าแทบจะทุกขั้นตอนนั้นถูกทำให้เสร็จภายในเวลาแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ แน่นอนครับว่าเซลล์บางเซลล์ของมนุษย์เรา มันสามารถรักษาตัวได้เร็วกว่าเซลล์ทั่วไป ยกตัวอย่างเช่นเซลล์ในช่องปาก เซลล์ในระบบทางเดินอาหาร แต่มันก็ไม่ได้เร็วขนาด 10-20 วินาที แบบในภาพยนตร์หรอกนะครับ หลายๆคนก็อาจจะเกิดข้อสงสัยว่า เราเร่งกระบวนการของร่างกายที่ว่าให้เร็วขึ้นด้วยนวัตกรรมไม่ได้หรอคำตอบก็คือได้นะครับ เราสามารถกระตุ้นให้มันทำงานเร็วขึ้นได้ อย่างเช่นการทดลองอันหนึ่งของทางนาซาที่พยายามใช้แสงอินฟราเรดในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์ เพื่อหวังว่ามันจะรักษาตัวในกระบวนการต่างๆ ได้เร็วยิ่งขึ้น แต่ผลการทดลองก็สรุปออกมาได้ว่ามันสามารถช่วยกระตุ้นได้จริง แต่อย่างมากก็แค่ 1.5 ถึง 2 เท่าเท่านั้น ยังไงยังไงก็ไม่มีทางเร็วได้ อย่าง MedBay จากภาพยนตร์เรื่อง Elysium แน่นอนครับ จริง ๆ แล้วพวกเราชาว La Tech ก็อยากจะเห็นเจ้า MedBay เกิดขึ้นจริงๆในโลกมนุษย์ เพราะมันคงจะดีไม่ใช่น้อย แต่จากข้อมูลที่เราได้นำเสนอมาทั้งหมด ก็คงต้องบอกเลยว่าเตียงที่สามารถรักษาได้ทุกอย่างนั้น มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริง ๆ อย่างน้อยๆผมก็เชื่อว่าในช่วงชีวิตนี้มันก็ไม่น่าทันแน่ๆละครับ แต่ฟังก์ชันอื่นๆ เช่นการตรวจวินิจฉัยเบื้องต้น รวมถึงการสำรวจสัญญาณชีพต่างๆของมนุษย์ มันได้เกิดขึ้นมาแล้วล่ะครับ และในอนาคตมันอาจจะวิเคราะห์ค่าต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้นกว่านี้อีก และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้เหมือนเช่นเคยเลยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราชาว La Tech ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ